Welcome to World of Tanks.
สวัสดีครับผมแทนเองนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม World of Tanks นะฮะ แล้วไม่ใช่ World of Tanks ธรรมดา มันคือ 10 ปี World of Tanks เย็ดเค เกมอะไรกันนี่มันอยู่มาถึง 10 ปีเลยทีเดียวเชียวโคตรนาน และอยากจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเล่นฟรีโหลดฟรีไม่เสียเงินด้วยนะเฮ้ย วันนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าจะสมัคร Account เข้ามาเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่ามีโค้ด TANKTASTIC นะครับโค้ดเนี่ยถ้าคุณใช้ในการสมัครสมาชิกเนี่ยหรือว่าใช้ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเนี่ยจะได้รับแพ็คสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งประกอบไปด้วยรถถังเบาพิเศษนะฮะ tier 3 T127 นะครับช่องเก็บรถถังนะพลรถถังพรีเมียม 7 วันแล้วก็เงินอีก 500 โกเลยทีเดียวเชียวนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะฮะอย่าลืมนะกดเข้าไปสมัครสมาชิกแล้วก็ดาวน์โหลดเกมกันได้เลยครับวันนี้มาแล้วนะครับเข้ามาหน้าล็อบบี้แรกของเกมนะฮะที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือรถถัง T127 นะครับที่ผมบอกว่ามีแจกสำหรับผู้เล่นใหม่นะเป็นรถถัง tier 3นะครับของฝ่ายโซเวียตนะฮะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยดูท่าแล้วน่าจะเป็นน้องจิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะประเดิมเกมแรกกันด้วยรถถังคันนี้เลยนะครับ T127 ฮะ ไปเลย มาแล้วครับเกมจะเริ่มแล้วฮะตอนนี้อยู่ใน Standard Battle ครับ ภารกิจเราก็คือยึดธงของฝ่ายตรงข้ามฮะแล้วก็กำจัดศัตรูให้หมดครับผม เจอละเดี๋ยวผมตามเพื่อนไปครับนี่เพื่อนเราอยู่นี่ เอาเดี๋ยวไปยิงให้โดนยิงก่อน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ขึ้นตรงนี้เลยน้องจิ๋ว แง้มหน้าขึ้นมาก่อนอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเจอเป้าหมายครับ นี่โอ้ยติดติด เฮ้ย ยิงไม่โดน โอ้ คุณครับนี่คุณยิงจากไหนเนี่ย โดนยิง เดี๋ยว โอ้ย ได้รับความเสียหายจ้า ผมง้างก่อน จะบุกเข้าไปเลยก็ไม่ใช่เรื่องมีแต่คนยิงจากไกลๆ ผมต้องหาทางอ้อมก่อน ต้องตีขนาบข้าง เดี๋ยวเราไปสู้ในระยะของเรา อยู่ไหนเอ่ยเราอ้อมมาช่วยเพื่อน ผมมาแล้วครับพี่ ดูสิ แง้มก่อนแง้มก่อนตรงนี้ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย มันไม่เห็นนะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนอีกคนนึง M2 Light โหเพื่อนเรา HP เหลือ79แล้วอะ จะแตกแล้วเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนเราระเบิดไปแล้วครับ แต่ผมมาต่อฮะ tag team เอ้ย ไม่มีใครครับตรงนี้เป็นการ fight กัน1 ต่อ 1นี่ไงโดนไป47โอ้ยมันยิงมีเพื่อนมันยิงแจม โดนอีก โดนอีกโดนมันอะ โดนมันอะ โดนมันอะโดนโดนโดน แตกแต่ผมก็ไม่รอดเหมือนกันล้อแตก เดินไม่ได้ <laughs> ขยับไม่ได้เสียหายอย่างหนัก นี่ไงยิงสู้ไปเลย <laughs> มันเกือบแต่เยี่ยมเพื่อเราเอาคืนได้ ลายนักนะลายนักนะ ต้องสเปกเตอร์เพื่อตรงนี้ผม ยับไปแล้วรถถังผม แต่คิดว่าทีมเรานี่คือได้เปรียบเลยฮะลำสุดท้ายแล้วของฝ่ายศัตรู และเรียบร้อย กินนิ่มจ้า ก็ มือใหม่อยู่มือใหม่มือใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เกมแรกเกมแรก เดี๋ยวเราไปลองพวกรถถังแบบ tier สูงๆบ้างนี่อันนี้เลยแจ๊ดแค่ยังใหญ่บอกเลยถึงลำกล้องปืนจะดูใหญ่นะครับแต่ว่าไซส์รถถังของเรานี่ก็คือจัดอยู่แค่เป็น medium tank นะครับแล้วเกมแรกเมื่อกี้เนี่ยถือว่า warm นะครับยิงไปแค่ลำเดียวเราก็แตกแล้วเดี๋ยวเราดูเกมนี้สนามนี่ดูกว้างขึ้นนะเป็นทุ่งหญ้า แต่ว่ารู้สึกว่า รถถังลำนี้เนี่ยรถถังเรียกเป็นลำหรือเปล่าวะหรือว่าเรียกเป็นคันวะผมจะลองยิงดู อ๋อ พุ่งตรงอย่างชัดเจนไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องเผื่อเยอะนี่เจอแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ยมาสิเฮ้ย นี่ไงโดนเข้าไป135เอาสิเอาสิ เอ้ยโอ้โหมันดักยิงผมอ่ะขอแค่เม็ดเดียวน้อง โผล่มาให้พี่เห็นหน้า พี่บอกเลยว่าหัวสลาย หมดแล้วมั้งนะเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ยิงใครเลย เอ้ยกระสุนหมดอันนึง reload อยู่ reload อยู่10 กว่าวิ มันยิงโดนด้วยเอ้ยแล้ว เดี๋ยว แย่แล้ว แย่แล้ววิกฤตวิกฤต โอ้ไม่มองหน้ามองหลังเลยให้ตายเถอะ มาแล้วจ้า รอบนี้เรารู้แบบว่าภูมิประเทศแล้วเมื่อกี้เราออกซ้ายใช่ไหม ถือว่าเป็นจุดที่ดีเดี๋ยวรอบนี้จะออกซ้ายต่อ เฮ้ยโอ้โหมันยิงแสกหน้าเลย โดนเหมือนกันนะสิแลกกันนะสิ เฮ้ยยิงไม่โดน นี่ไงต้องใจเย็น ไม่เห็นโดนเลยวะ แล้วรถถังกูติดอะไรเนี่ยโอ้ยตายเถอะ โดนยิงโดนยิงโดนยิง ใจเย็นได้ไปหนึ่งที critical damage นี่ไงเอาไปหนึ่งที โอ้ยจะพังแล้วเนาะไม่เอาแล้ว ไม่ซ่าแล้วครับพี่ โหมันยิงเราแรงมากเลยอะเราเสียหายหนักมากตอนเนี้ยแล้วมันวิ่งมาแล้ว รถถังติด ติดครับพี่ผมติดช่วยด้วย มันมาแล้วโอ้ แล้วใช่ อย่า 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 เอาละรอบนี้เกมที่3จะขอแก้มือใหม่ไม่ไหวจริงเมื่อกี้ <laughs> โดนบูลลี่เสียหน้าหมด10 ปีที่เวียดนามนะฉันไม่ยอมหรอกนะโว้ยเราจะไม่ยอมเสียหน้าในเกมที่3ไป มาแล้วจ้าโอ้โหขึ้นแดงมาเพียบเลย ขอสักหนึ่งเม็ด มาแล้วครับเห็นเป้าหมาย นี่ไงแกยิงฉันเหรอ ฉันยิงแกไม่โดนนะสิ นี่ไงหลอกยิงหลอกยิงเอาสิ เขาเล็งอยู่วะ เฮ้ย มันเล็งมาอยู่มาแล้ว <laughs> คือพี่เขารอค้างเลยเอาดิเอาดิ เฮ้ยไม่โดนโดนยิงแล้วเลือดจะหมดแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยผมฟ้องเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนผมเยอะนะคุณเพื่อนผมเยอะนะครับเอาสิเอาสิ นี่ไงแจมโดนไปแล้วแตก เอ้ย เหลือ HP แบบน้อยมากแล้วโดนทีเดียวจะแตกแล้วว่า ผมฟ้องเพื่อนนะครับมาสิ นี่คือยังไม่ได้ยิงใครเลยแต่เหมือนเป็นตัวล่อล้อหลอกดูไหนดูสกอร์เลย <laughs> ไม่มีแต้มเลย เอาเป็นว่าเราปล่อยเพื่อนเราลบไปเราไปยึดธงก็ได้ทำประโยชน์สักหน่อยก็ยังดีไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ยแต่อย่ายิงเฉียวมาทางนี้โอ้โห ค่อยๆ คืบคานเข้ามาแต่ช้าหน่อย อ้าว โอ้โห จะบอกว่าเราไม่มีประโยชน์เลยทีมชนะแล้วทำอะไรไม่ได้เลยไร้ค่ามาก เฮ้ย ไม่โดนเลยโว้ยพี่ โดนแล้ว โอ้โดนหลายนัดมากโอ้ บาดเจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บไอ้ทางซ้ายก็เล็งผมบาดเจ็บพี่ผมบาดเจ็บครับมันอ้อมหลังแล้ว ข้าศึกอ้อมหลังอ้อ อ้อ อ้อ มาแล้วครับเกมที่5ฮะหลังจากที่เรา fail เกมเมื่อกี้นี้ไปผมเปลี่ยนรถถังแล้วครับมาเป็น T78 นะแล้วหวังว่าเกมนี้เราจะชนะอย่างเต็มภาคภูมิครับผม T78 เนี่ยได้ชื่อว่าเป็น type แบบ Tank Destroyer เลยนะครับเรามันสายบู๊เลือดนักรบมันอยู่ในกายไม่ไหวแล้วโว้ยไปดู ขอชนะแบบเต็มภาคภูมิสักทีเร็วไม่ไหวแล้ว โดนยำมาหลายเกมแล้ว เอ้ยมันซิ่งจังวะนี่ไง180โอ้ย โดนยิงแล้ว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 ลงกันคันเมื่อกี้มันซิ่งมากครับ เอ้ากูเจอกับอะไรเนี่ย มาแล้วครับเกมที่6ฮะผมมาแล้วครับแล้วผมก็เปลี่ยนรถถังแล้วฮะไอ้ลำเมื่อกี้นี่คือทำผมผิดหวังมาก สรุปรถถังเรียกว่าลำหรือคันวะ รถถังคันนี้เนี่ยเราจะต้องเจอเป้าหมายศัตรูแล้วยิงไปก่อน1เม็ดไม่โดนด้วยยิงขู่นี่ไงโดยยิง1เม็ดยิงทำไมก็ไม่รู้ไม่โดนเลยไม่น่าคาดสายตาจากเราไปได้แล้วกูโดนยิงจากไหนล่ะโดนเปิดอีกแล้วผมโดนเปิดหน้าแกก็พี่ครับ นี่ไงเอาไปแล้ว169มันล้อหลอกให้พวกมันยิงนี่ไง157ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า พี่ครับผม reload อยู่พี่ช่วยผมทีผม reload อยู่ เราเปลี่ยนหัวกระสุนเลย กลับไปใช้หัวเดิมอ้าวตรงไหนยิงกูเนี่ยอย่ามันยิง ขอหลบด้วยขอเบียดหน่อยมันมาแล้วมันมาแล้วขอเบียดหน่อยให้พี่จะหมดแล้วไอ้เวรเลย มาแล้วครับอยู่กับผมเกมที่7ฮะผมเปลี่ยนรถถังอีกแล้วครับ ELC 11 90ครับสนามเรารอบนี้เป็นโซนหนาวฮะหิมะปกคลุมแต่ก็ไม่มีความหนาวที่ไหนจะมาหยุดยั้งใจอันร้อนแรงของเราได้ไป คือฝั่งตรงข้ามโผล่มาคันเดียวอะเราอย่าเพิ่งโผล่ดีกว่าอ้าวมันยิงข้างหน้ากูเลยมันอยู่ไหนเนี่ย เราขอเล็งเนี่ยโอ้โห หัวโผล่นิดเดียวพี่เขาก็เอา หลบเลยครับเงี้ยข้างหลัง EPR มันมาเอากูแล้ว เอ้ยยังไม่ได้ยิงใครทุกเบรกเลย เอาละครับอยู่กับผมอีกแล้ว เกมที่8ใช่หรือเปล่าวะอยู่กับ PCS 35ครับเปลี่ยนอีกแล้วฮะพังไปทีละคันแล้วรถถังคันนี้เนี่ยหน้าตาค่อนข้างน่ารักกับปืนกระบอกจิ๋วนิดเดียวเองฮะน่าจะเป็นมิตรกับเรา แต่เคลื่อนที่ช้ามากพี่จ๋ารอฉันด้วยเจอข้าศึกแล้วที่แนวหน้า นี่ไงโดนไปแล้ว55แกเล็งฉันอย่างนั้นเหรอนี่ไงโดนอีก172นี่ไงโดนอีกโอ้เลือดเหลือ2ทำไมกูไม่ได้ยิงมันถึงไม่ตาย เว้ยเลยมันตายแล้วเรียบร้อยเป็นไงล่ะเอ้ยผลงานดีผลงานดี บุกไปเลยพี่บุกไปเลยครับ พี่ครับพี่บุกเลยผมมาแล้ว พี่บุกเลยพี่บุกเลยพี่อย่าบังเลยพี่ นี่ไงลงไป200แกไม่รอดหรอกโว้ยไม่โดนไม่โดน แตกไป2แล้วเหลือลำเดียวไปแล้ว โอ้โหรอบนี้ ผมทำ damage ให้เพื่อนได้ ขอสักลำหนึ่งได้ไหม ขอสักลำหนึ่ง ขอยิงหน่อย ซิ่งซิ่งหิวหิวหิวนึกถึงแบบว่าตอนที่เราโลศัตรูมันโหมเข้าหาเราอะอาการเดียวกันเลยนี่อย่างนี้เลย กูถอมแล้ว มาเร็ว แตก นี่ไงไม่โดนเหมือนกัน มาแล้ว มาแล้วผมมาแล้วพี่ครับผมมาช่วยแล้ว นี่ไงโดนไม่ดีร้อย ใช่ไหม yes หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวเว้ยมาสิ เอาสิเอาสิ นี่ไงเอาโดนด้วยเว้ยโดนด้วยเว้ย ไอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน นี่ไงล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอก นี่ไงวิเลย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  ล้อพังไอ้เวรเลยมันยิงกูล้อพังแล้ว เอาสิ เราจะวินใช่ไหมเนี่ยเกมนี้ ใช่ไหมเรียบร้อย <laughs> โอเค โอ้โหบางคนไม่ได้ยิงนะว่าเรายิงเป็นหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย <laughs> และแล้วครับผมก็ชนะอย่างเต็มภาคภูมิจนได้ฮะในเกมที่ 8 ครับกับรถถัง PCS 35 ฮะก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลด World of Tanks มาเล่นนะครับอย่าลืมว่าเกมเนี้ยเล่นฟรีโหลดฟรีไม่เสียเงินนะครับแล้วถ้าเกิดว่าสมัคร Account เกม World of Tanks นะครับตอนนี้นะฮะใช้ CODE TANKTASTIC นะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับรับของรางวัลพิเศษนะฮะหรือว่าไอเทมพิเศษของเกมเนี้ยไปเลยฟรีๆนะครับมีทั้ง tier 3รถถัง T127 นะครับช่องเก็บรถถังพลรถถังพรีเมียม7วันแล้วก็เงินอีก500โกเลยทีเดียวนะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เป็นเท่านี้ครับผม see you ฮะเจอกัน